ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้เราและพยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งห้ามเรา ถือเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราทุกท่านทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เราอยู่ในฮิจเราะห์ศักราชใหม่แล้วนะครับเป็นปีใหม่ของอิสลามที่เราจะนับหนึ่งในเดือนมุฮัรรอมซึ่งวันนี้ก็ผ่านพ้นมาเป็นระยะเวลาสักหกวันแล้วนะครับก็บางท่านก็อาจจะทราบแล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับวันนี้เราก็อยากที่จะมานำเสนอพูดคุยกันถึงเรื่องของเดือนมุฮัรรอมซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่อีกเดือนหนึ่งที่ มีความสำคัญและก็มีความประเสริฐสำหรับพวกเราแล้วก็มีหลากหลายกิจกรรมที่เป็นแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สั่งใช้เราไว้ ท่านพี่น้องครับในเดือนมุฮัรรอมถือเป็น หนึ่งในสิบสองเดือนในปฏิทินอิสลาม แล้วก็เดือนมุฮัรรอมก็ถือเป็นเดือนที่หนึ่งนะหรือเดือนต้นปีของปฏิทินอิสลามด้วย และเดือนมุฮัรรอมก็เช่นกันถือเป็นหนึ่งในบรรดาสี่เดือนอัชฮุรุลฮุรุมที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้นะครับซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้อยู่ในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่สามสิบหกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนะอิดดะตัชชุฮูริอินดัลลอฮิอิษนาอะชะรชะฮรอฟีกิตาบิลลาห์ เยามะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม แท้จริงจำนวนเดือนณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองเดือน ในบรรดาคัมภีร์ในในคัมภีร์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่วันที่พระองค์นั้นได้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน จากเดือนเหล่านี้มีสี่เดือนซึ่งเป็นเดือนที่ต้องห้าม ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับหรือแม้กระทั่ง ความหมายของมันในเดือนมุฮัรรอมก็ได้ถูกกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความประเสริฐและก็มีความยิ่งใหญ่อีกหนึ่งเดือนนะครับจากสิบสองเดือน ในบรรดาคัมภีร์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากความสำคัญตรงนี้นะครับบรรดาชาวซะลัฟซอเลห์ก็มีความเห็นนะครับว่าในบรรดาสิบสองเดือนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวและได้สร้างมาเนี่ย เดือนมุฮัรรอมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีความประเสริฐที่สุดนะครับจากบรรดาเดือนต่างๆในสิบสองเดือนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านอิบนุรอญับก็ได้กล่าวไว้อีกนะครับว่าบรรดานักวิชาการเนี่ยมีความขัดแย้งกันนะครับใน ความเห็นที่แตกต่างกันว่าในอัชฮุรุลฮุรุมในสี่เดือนที่ได้ถูกกล่าวไว้เนี่ยนะเดือนไหนถือว่าเป็นเดือนที่มีความประเสริฐยิ่งนะครับบรรดานักวิชาการก็มีความเห็นกันว่านะครับเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความประเสริฐยิ่งนะในบรรดาสี่เดือนอัชฮุรุลฮุรุมเพราะฉะนั้นจากที่เราได้ฟังมาเราจะเห็นได้นะครับว่า บรรดานักวิชาการเนี่ยนะครับให้น้ำหนักว่าเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนที่มีความประเสริฐที่มีความสำคัญนะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านฮัสซันอัลบอศรีได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านนะครับว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเริ่มต้นปีด้วยกับเดือนฮารอมนั่นก็คือเดือนมุฮัรรอมนั่นเองและพระองค์ก็ทรงปิดท้ายด้วยกับเดือนฮารอมนั่นก็คือเดือน ซุลฮิจญะห์นะครับและไม่มีเดือนใดในรอบปีหลังจากเดือนรอมฎอนจะยิ่งใหญ่สำหรับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งเสียกว่าเดือนมุฮัรรอมนั่นเองนะครับ มีอีกรายงานหนึ่งจากท่านอบีซัรรินนะครับได้กล่าวถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ค่ำคืนใด ถือเป็นค่ำคืนที่ประเสริฐที่สุดอายุลไลลคอยรุนนะแล้วก็ถามต่อว่า เดือนใดคือเดือนที่ประเสริฐที่สุดอายุอัชฮุรอัฟดอล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบกับท่านอบีซัรนะครับว่ากอละคอยรุลไลลเจาฟะฮูวะอัฟดอลอัชฮรชะฮรุลลอฮิลลซีตะดอูนะฮูอัลมุฮัรรอม เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซีท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าค่ำคืนที่ดีที่สุดนะ นั่นก็คือ ค่ำคืนตอนกลางคืน นะครับตอนช่วงกลางของดึกหรือช่วงกลางของกลางคืนนะก็คงเป็นที่ทราบกันดีสำหรับพวกเรานะช่วงเวลาที่ดีที่สุดในช่วงเวลากลางคืนก็คือโดยประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของคืนนั่นเองและเดือนที่มีความประเสริฐที่สุดนะก็คือเดือนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุฮัรรอมที่พวกท่านนั้นต่างวิงวอนขอต่อมันนั่นเองนะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับถึงความสำคัญความประเสริฐของ เดือนมุฮัรรอมทีนี้เรามาดูกันนะครับเมื่อกี้เราบอกไปว่าเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนต้นปฏิทินนะถือเป็น ศักราชใหม่ของอิสลามแต่ ในอิสลามเองก็ไม่ได้มีการบัญญัติให้เรามีการเฉลิมฉลองใน วันที่หนึ่งมุฮัรรอมหรือสามสิบเอ็ด เดือนซุลฮิจญะห์เหมือนกับทุกๆที่นะครับหรือทุกๆศาสนาที่เขาจะมีการต้อนรับปีใหม่นะครับ แต่อิสลามของเรานั้นไม่ได้มีการบัญญัติให้มีการเฉลิมฉลองในวันขึ้น ปีใหม่หรือฮิจเราะห์ศักราชใหม่นะอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีได้ว่าในทุกๆประเทศอาหรับหรือแม้กระทั่งประเทศที่เป็นมุสลิมนะครับเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือวันวันนั้นก็ไม่ได้เป็นวันหยุดประจำชาติของแต่ละ ที่แต่ละปีก็หมายถึงว่าแต่ละประเทศนั้นก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มีบทบัญญัติที่ชัดเจนว่าให้เราต้องเฉลิมฉลองกันในวันที่หนึ่งของเดือนมุฮัรรอมแต่เราก็ทราบอีกนะครับว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การเฉลิมฉลองในศาสนาอิสลามของเราก็มีเพียงแค่สองวันนั่นเองนะนั่นก็คืออีดอีดิลฟิตรกับอีดอีดิลอัฎฮาเท่านั้นนะครับที่เราจะเฉลิมฉลองเพราะว่าเป็นบทบัญญัติที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดและสั่งใช้พวกเรา ทีนี้เรามาดูกันครับว่าในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยเราควรที่จะปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้างในเดือนนี้เพราะเดือนนี้ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีความประเสริฐและมีความสำคัญสำหรับพวกเราทุกคน ปรากฏในรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้นะครับว่าอัฟฎอลุอัสซิยามบะดะรอมฎอนชะฮรุลลอฮิลมุฮัรรอมวะอัฟฎอลุอัสศอลาบะดัลฟะรีฎอศอลาติลไลล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดบอกกับเราไว้นะครับว่าเดือนมุฮัรรอมเนี่ยถือเป็นเดือนหนึ่งที่มีความประเสริฐในการถือศีลอด ถึงแม้คุณค่าความประเสริฐของมันนะของการถือศีลอดนั้นน่ะมันจะไม่เทียบเท่ากับเดือนรอมฎอนก็ตามนะซึ่งเราทราบดีว่าเดือนรอมฎอนการถือศีลอดของเรานั้นถือเป็นเดือนที่มีความประเสริฐเราจะได้รับภาคผลบุญจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยมากที่สุดแล้ว นะแต่เดือนที่ต่อลงมาจากรอมฎอนนะด้วยกับคุณงามความดีด้วยกับความประเสริฐของมันในการถือศีลอด ก็คือเดือนมุฮัรรอมที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้นะและก็การละหมาดที่ดีที่สุดนะครับหลังจากฟัรดูหรือฟารีฎอเนี่ยก็คือการละหมาดในยามค่ำคืน นะเพราะฉะนั้น หะดีษนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมแล้วก็ท่านอิหม่ามติรมิซีจากหะดีษนี้ก็บ่งชี้ให้เราเห็นนะครับว่าการถือศีลอดใน เดือนมุฮัรรอมเนี่ยนะครับจะเป็นวันอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเราจะได้รับความประเสริฐนะรองลงมาจาก เดือนรอมฎอนซึ่งนักวิชาการบางท่านก็อาจจะเหมารวมว่าอัชฮุรุลฮุรุมในที่นี้ก็หมายถึงสี่เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์ของพระองค์นะแต่ถ้าเกิดเราจะ กระชับขึ้นมาเราก็จะเห็นได้ว่าบรรดานักวิชาการนั้นนะครับในสี่เดือนอัชฮุรุลฮุรุมก็ให้ความสำคัญว่าเดือนมุฮัรรอมนั้นถือเป็นเดือนที่มีความประเสริฐมากที่สุดเพราะนั้นวันนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ประเสริฐ โอกาสในการถือศีลอดของเราภาคผลบุญของเรานั้นจะได้รับความประเสริฐรองลงมาจากเดือนรอมฎอนเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราควรที่จะขวนขวายนะครับเก็บตุนคุณงามความดีในเดือนมุฮัรรอมด้วยกับการถือศีลอดตามแบบฉบับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้เราไว้ ส่วนการละหมาดนะครับหลายต่อหลายคนอาจจะมีความเข้าใจว่าการละหมาดตะฮัจญุดการละหมาดกลางคืนนั้น มีภาคผลบุญที่ดีงามแน่นอนครับ ตามหะดีษท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยืนยันไว้ว่าการละหมาดที่ดีที่สุดรองลงมาจากฟัรดูก็คือการละหมาดในยามค่ำคืน แต่ ให้เราสังเกตไว้สักนิดว่าท่านรอซูลบอกว่าหลังจากการละหมาดฟัรดูเพราะฉะนั้นแน่นอนครับการละหมาดฟัรดูนั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดประเสริฐเลิศเลอกว่าการละหมาดฟัรดูห้าเวลาแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราด้วยที่เราจะต้องรักษาฟัรดูให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตรงตามเวลาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าให้เราละหมาดในเวลาของมันและดีที่สุดก็คือช่วงต้นของเวลานะเมื่อเรารักษาการละหมาดฟัรดูได้ดีแล้วท่านี้เราถึงจะขยับมาในเรื่องของสุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้เอาไว้ ดังนั้นแล้วการละหมาดสุนนะห์ที่ดีที่สุดนะครับก็คือการละหมาดในยามค่ำคืนนะไม่ใช่การละหมาดตะฮัจญุดนั้นจะไปดีมีผลบุญดีกว่าการละหมาดฟัรดูห้าเวลานะครับซึ่งตรงนี้อาจจะมีความเข้าใจผิดสำหรับบางท่านก็ได้นะครับ ดังนั้นก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับพวกเราให้เรานั้นพยายามถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมกันให้มากๆนะครับจะเป็น วันหนึ่งห้าวันสิบวันเอาเท่าที่เรามีความสามารถเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในสุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกล่าวได้สั่งใช้เราไว้นะครับหรือถ้าเกิดเราไม่มีความสามารถที่จะถือศีลอดได้มากที่สุดในเดือนมุฮัรรอมนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังได้สั่งใช้ให้เราถือศีลอดในวันอาชูรอนะเป็นอีก คำสั่งใช้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราไว้นะครับให้เรานั้นทำการถือศีลอดในวันอาชูรอนะครับซึ่งวันอาชูรอปีนี้อินชาอัลลอฮ์ก็จะตรงกันกับวัน อังคารที่จะถึงนี้นะครับก็อยากให้ท่านพี่น้องทั้งหลายได้วางโปรแกรมของท่านเอาไว้นะถ้าใครมีไลน์ปัจจุบันนี้คงจะเห็นแล้วนะครับผมก็ แปลกใจเหมือนกันว่า ไลน์นี่มันมากันไวนะเดี๋ยวนี้ส่งข้อความมาแล้วว่าอาชูรอนะตาซูอาวันจันทร์นะครับอาชูรอวันอังคารนะครับวันพุธวันพฤหัสวันพุธนี่เป็นวันต่อเนื่องสามารถที่จะถือได้ในสามวันวันพฤหัสเป็นการถือศีลอดสุนัตในวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะเป็นอายามุลเบตวันจันทร์อีกวันหนึ่งก็เป็นการถือศีลอด สุนัตที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยนะครับ มีสุนัตส่งเสริมให้เราทำการถือศีลอดนะไม่ว่าจะเป็นวันอาชูรอไม่ว่าจะเป็นจันทร์พฤหัสไม่ว่าจะเป็นอายามุลเบตเพราะฉะนั้น โอกาสดีๆมาแล้วนะครับก็อยากที่จะฝากทุกท่านให้ทุกท่านนั้นได้พยายามเลือกเฟ้นนะครับสิ่งที่ดีเก็บกักตุนไว้กับตัวของเรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับเราไว้ในหะดีษของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาดะนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำการอพยพเดินทางสู่ถึงนครมะดีนะห์ท่านก็ได้เห็นชาวยิวนะครับทำการถือศีลอดกันในวันอาชูรอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถามนะบรรดาชาวยิวว่าพวกเขา ถือศีลอดกันวันนี้มันเป็นวันอะไรนะบรรดาชาวยิวก็ได้ตอบท่านรอซูลบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาเป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้ท่านนบีมูซาและชาวบันิอิสรออีลเนี่ยได้รับความปลอดภัยจากฟิรโอนนะครับแล้วก็ทำให้ฟิรโอนและพวกพ้องของเขานั้น ได้จมน้ำตายนะครับ ท่านนบีมูซา จึงได้ถือศีลอดนะครับในวันนี้เพื่อเป็นการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับบรรดาชาวยิวว่า ฟะอะนะอะฮักกุบิมูซามินกุมฟะซอมะฮูวะอามะเราะบิซิยามิฮิท่านรอซูลก็เลยบอกว่าฉะนั้นฉันตัวฉันเนี่ยนะครับมีความเหมาะสม ยิ่งกว่าพวกท่านอีกนะครับที่จะดำเนินตามแบบฉบับหรือดำเนินตามสิ่งที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้ทำเอาไว้นั่นก็คือการถือศีลอดในวันที่สิบ ของเดือนมุฮัรรอมหรือวันอาชูรอนั่นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้สั่งใช้ให้บรรดามุสลิมนั้นทำการถือศีลอดในวันอาชูรอเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่าน อิหม่ามมุสลิมบรรดานักวิชาการก็ได้ให้ความเห็นเอาไว้นะครับว่า ในส่วนนี้ในการที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพนะครับจาก มักกะฮ์มาสู่มะดีนะห์เนี่ยนะครับตรงนี้ยังไม่มี แบบฉบับหรือหลักการที่ให้ทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนดังนั้นแล้วการสั่งใช้ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ทำการถือศีลอดในวันอาชูรอตรงเนี้ยก็ถือเป็นวาญิบสำหรับมุสลิมทุกคนที่ จะต้องปฏิบัตินะครับและหลังจากที่ท่านได้อพยพไปสู่นครมะดีนะห์แล้วนะครับในปีฮิจเราะห์ที่สองก็มีการสั่งใช้มีการบัญชาใช้จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บรรดามุสลิมนั้นทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับดังนั้นแล้วการถือศีลอด ในวันอาชูรอนั้นนะก็ตกไปเป็นสุนนะห์ตามที่เราได้ทราบกันจากเคยที่เป็นวาญิบสำหรับบรรดามุสลิมนะครับดังนั้นแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านอิบนุอุมัรเช่นเดียวกันนะครับว่าอินชาอินอินนาอาชูรอยามุนมินอายามิลลาฟะมันชาอะซอมะฮูวะมันชาอะตะรกะฮูนะแท้จริงเดือน อาชูรอนั้นน่ะเป็นวันหนึ่งจากวันของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นผู้ใดที่มีความสามารถก็จงทำการถือศีลอดซะนะสำหรับผู้ที่ไม่มีความสามารถหรือไม่มีความต้องการก็สามารถที่จะละทิ้งได้นะครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีเช่นเดียวกันนะครับจากตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอนั้นก็ถือเป็นความสำคัญหนึ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถูกสั่งใช้นะครับให้เป็นวาญิบแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในสุนนะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กำชับให้พวกเรานั้นทำการปฏิบัติในการถือศีลอดในวันอาชูรอนะครับ และอีกหะดีษหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดถึงคุณงามความดีของการถือศีลอดในวันอาชูรอไว้นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามนะครับเกี่ยวกับความสำคัญของวันอาชูรอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบว่าอาชูรอยูกัฟฟิรอัสซะนะอัลมาดียะห์การถือศีลอดในวันอาชูรอเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในปีที่ผ่านมา เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นคุณงามความดีถือเป็นโอกาสที่ดียิ่งนะครับสำหรับพวกเราถือศีลอดวันอาชูรอนะไม่ว่าจะเป็นวันตาซูอาด้วยเก้าสิบนะผลบุญของมันก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดให้กับเราในหนึ่งปีที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้ถามว่า ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วนะเราจะมีโอกาสได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมการลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆนะในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็น ผลบุญที่มันยิ่งใหญ่มากๆนะครับพระองค์ให้โอกาสกับเรามากๆถือศีลอดแค่สองวันนะด้วยกับ ความอิคลาสนะความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พระองค์จะลบล้างความผิด ลบนะครับ มันจะหายไปจากตาชั่งของเราเพราะฉะนั้นเป็นคำถามที่เราจะต้องถามตัวของเราทุกคนว่า เราพร้อมที่จะลงทุนไหมถือศีลอดสองวันแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิด ให้กับเรา ซึ่งในปีที่ผ่านมา และผมก็เคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดคนคนนั้นมีการปฏิบัติต่อเนื่องนะครับความผิดเล็กๆน้อยๆที่เขาถูกลบไปเนี่ยมันไม่เกิดกับเขาแล้วมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มดารอญะห์เพิ่มคุณงามความดีให้กับบุคคลคนนั้น เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เรามีโอกาสที่จะเก็บสะสมได้อย่างไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย นะแค่ทำการถือศีลอดเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในปริมาณที่มันไม่ได้เยอะแยะอะไรด้วยแต่ผลบุญผลตอบแทนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราเนี่ยมันมากมายเหลือเกินเพราะนั้นถ้าจะเรียกถึงการลงทุนแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ปฏิบัติหรือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำในการงานในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้เราไว้เนี่ยก็ต้องบอกว่า การขาดทุนนั้นมันมาถึงเราอย่างแน่นอนนะครับก็อยากที่จะฝากพวกเราทุกคนให้พวกเรานั้นได้พยายามปฏิบัติในส่วนนี้ บรรดานักวิชาการนะก็ได้บอกอีกถึงการถือศีลอดในวันอาชูรอนะรูปแบบของการถือศีลอดในวันอาชูรอเนี่ยสามารถทำได้ทั้งสามวันเลยนั่นก็คือวันตาซูอาด้วยวันอาชูรอด้วยและวันที่ต่อมาจากวันอาชูรอนั่นก็คือเก้า สิบ สิบเอ็ด นะหรือถ้าเราไม่สะดวกที่จะถือสามวันก็ให้ถือวันที่เก้าหรือวันที่สิบซึ่งตรงนี้มีหลักฐานชัดเจนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะครับละอินบะกอยตุอิลากอบิลินละอาซูมัตตาเซีย ถ้าเกิดฉันยังอยู่ในปีหน้านะฉันก็จะทำการถือศีลอดในวันที่เก้าด้วยนะเพื่อที่จะทำให้มันไม่เหมือนกันกับชาวบันิอิสรออีลที่เขาถือศีลอดเพียงหนึ่งวันในวันอาชูรอเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ให้เราถือศีลอดในวันที่เก้ากับวันที่สิบบาง บรรดานักวิชาการก็บอกว่าถ้าเราถือเก้าไม่ได้ก็ให้ถือสิบกับสิบเอ็ด สองวันนี้ก็ใช้ได้หรือแม้กระทั่งแย่สุดเลยนะเราไม่มีการไม่มีโอกาสที่จะถือศีลอดได้หรือว่าไม่สะดวกก็ให้ถือศีลอดในวันอาชูรอเพียงวันเดียวก็ได้นะครับเพราะนั้นนี่คือโอกาสเยอะแยะมากมายเลยถ้าท่านมีความสามารถก็ถือเลยสามวันถ้าท่านมีโอกาสน้อยลงมาหน่อยก็ถือสองวันนะหรือถ้าไม่มีความสะดวกเลยจะถือวันเดียวก็อินชาอัลลอฮ์ได้รับผลตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้กับเราอย่างมากมายนั่นก็คือการลบล้างความผิด หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็อยากที่จะฝากแล้วก็เชิญชวนเราทุกคนนะให้เราตั้งมั่นในอามัลอิบาดัตที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยใช้และก็ทำไว้เป็นแบบอย่างให้เราคงรูปแบบตรงนี้ไว้ไปจนกระทั่ง ลูกๆหลานๆของเรานะเพราะถ้าเราไม่ปฏิบัติในส่วนนี้ไว้หรือบรรดาชนรุ่นก่อนไม่ได้รักษาและหวนแหนสิ่งที่เป็นสุนนะเหล่านี้ไว้วันนี้มันอาจจะไม่ตกมาถึงพวกเราเพราะนั้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องพยายามรักษาสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อไปจนกระทั่งวันกิยามะห์ก็เป็นแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ฝากพวกเราเอาไว้ก็ถือเป็นหนึ่งในอามานะห์ที่เราทุกคนจะต้อง กระทำและก็พยายามส่งต่อไปถึงลูกหลานของเราทุกคนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม